หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามาแก๋งส้มผักปั๋งใส่แหนมเนาะ ใส่แหนมก็อร่อยเจ้า แก๋งส้มแบบบ้านๆ เฮานี่แหละ ไปซื้อดอกผักปั๋งมาเนาะ ผักปั๋งใบกับผักปั๋งดอกเจ้า ไปเจ้า เฮาไปแก๋งกั๋นเนาะ น้ำเดือดแล้วเจ้า เอาพริกใส่เลย เอาแหนมใส่ไปตวยได้เลยเจ้า แล้วป้าดาวก็ขอปรุงน้ำตวยเรียบร้อยเลยเนาะ น้ำส้มมะนาวเจ้า ปลาร้าเจ้า ใส่ไปเนาะ ตั๋วนึ่ง ขอใจ๊มือเจ้า แก๋งแหนมมันสุกแล้วเนาะ แหนมมันเป๋นแหนมตินเนาะ แหนมเป๋นตินเป๋นตินนะเจ้า ถ้าเลี้ยวแก๋งกำโห ต้องเติมน้ำอะเจ้า ป้าดาวชอบกิ๋นน้ำซุปเนาะ น้ำแก๋งนี่จะแห้งสลวดเลย เวลาตักแก๋งไปนี่ น้ำซุปนี่จะเอาเต็มถ้วยนั่นแหละ จะแก๋งใส่ไข่ก็ได้นะเจ้า ใส่ไข่ก็ได้ อันนั้นเปิ้นฮ้องว่าเจียวเนาะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าแก๋ง สูตรน้ำพริกก็มี พริกขี้หนู หรือพริกหนุ่มก็ได้ ก็พริกสดเนาะ ตะไคร้ หอมแดง หอมขาว อย่างละหน้อย กะปิ ข่าสักแว่นสองแว่น ต๋ำรวมกั๋นหั้นเจ้า ป้าดาวก็ต๋ำแบบหยาบๆ เนาะ เปรี้ยวดีขนาดเลย ใส่มะนาวลูกใหญ่ แก๋งส้มผักปั๋งนี่ต้องออกเปรี้ยวๆ เจ้า จะอร่อย จะอร่อยอีกอะ หน้าหนาวนี่กำเดียว ร้านซุปเปอร์ญี่ปุ่นนี่ก็จะมีขายเหมือนกั๋นนะ แต่มันเป๋นผักปั๋งหลวงเนาะ ผักปั๋งใบอย่างตี้ป้าดาวเก็บมานี่แหละ ผักปั๋งหลวง ผักปั๋งใบ เอามาแก๋งก็อร่อยเจ้า ป้าดาวชอบเอามาแก๋งเนาะ <coughs> แก๋งหื้อมันออกเหลืองๆ หน้อยเจ้า อร่อย ใส่เกลือไปนิดนึ่งเจ้า ความเค็ม ความจืด ความเผ็ด แล้วแต่ชอบเนาะ ของทำกับข้าวนี่มันจะบ่เหมือนกั๋นเจ้า มันตึงคนละสูตร คนอย่างหมดอะ ปี้น้องเดียวกั๋น บ้านเดียวกั๋นยังทำกับข้าวบ่เหมือนกั๋นเลยเจ้า บางคนก็ใส่น้ำต๋าล บางคนก็บ่ใส่ เนี่ย แต่ป้าดาวนี่ทำกับข้าวนี่น้ำต๋าลจะบ่ใส่ <coughs> ถ้าบ่ใจ้จ๋ำเป๋น บ่ใจ้สูตร บ่ใจ้ว่า ถ้าแก๋งพวกเขียวหวงเขียวหวานต้านใส่ก่ะ แก๋งเหล่านี้บ่ใส่เจ้า แก๋งบ้านๆ นี่ มันบ่เปิงเนาะ เนี่ยเจ้า ก้านผักหลวงเนี่ย ก้านผักปั๋งเนี่ยเจ้า เจ้าเนี่ย ต้องแก๋งหื้อสุกเนี่ยเจ้า เนี่ย ก้านเขียวๆ เนี่ย ต้องแก๋งหื้อเปิ้นหื้อสุก ผงชูรสเจ้า ป้าดาวชอบกิ๋น ป้าดาวก็ใส่เนาะ ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่ชอบเจ้า <coughs> ป้าดาวอย่ามาเสียงดังนี่นะ ป้าดาวเป๋นคนเสียงดังนะเจ้า เสียงดังแต่ใจ๋ดีนะ ป้าดาวเป๋นคนเสียงดังเจ้า ใผเปิดโทรศัพท์ก็หรี่เอาเน่อ เสียงป้าดาวจะเป๋นแบบนี้มาตลอดเลยเจ้า เป๋นคนเสียงดังเนาะ เนี่ยเจ้า ลองแก๋งผ่อเหมาะขนาดเลย แก๋งหื้อก้านผักปั๋งมันสุกๆ เนาะ อร่อยเจ้า <coughs> เอาพริกขี้หนูใส่ไปสามเม็ดเนาะ แต่บ่หื้อมันสุกอีกก็ใส่ไปหั้นนะ กำเดียวเฮาก็กิ๋นแบบนั้นล่ะ แก๋งส้มผักปั๋งใส่แหนม เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ